เอาละครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับกับรายการ minecraft การ์ตูนนิววอลครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่ง skin ครับ เออแต่ง skin ตึบกดเข้าไปนี่เลยครับ กดเข้าไป เอา รอนิดนึงนะครับก็กดเข้าไปที่หัวเลย นี่ ออกนี่ นี่ครับนี่ก็คือ skin เขาที่ผมแต่งครับ แต่ผมจะ สอนแต่ง skin ใหม่ครับ นี่ครับก่อนอื่นก็ต้องแบบนี้เลยครับ แล้วก็ขยายมาครับก่อนอื่นเราก็ต้องทำที่จุดหัวก่อนครับ นี่ครับหัวครับ ตึ๊บ เอาผมสีอะไรอ๋อสีดำก็ได้ครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำ skin ฮีโร่เลยก็ได้ โอ้ยเดี๋ยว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  สีดำลูกตาก็สีดำมันก็ คล้ายกันเหมือนกันดีนี่เอาสีดำ ตึบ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  ติว ติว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  นี่ครับ skin คนที่ลึกลับที่สุดเลย อ๋อไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ครับ ทำเป็น skin ฮีโร่เลย จะทำเป็น skin ฮีโร่ให้ดูเลยนะครับ ทำเป็น skin อะไรก็ได้ อ่าทำ skin ลูกผู้ชายพันธุ์ดีเลยครับ รอก่อน นี่ skin ลูกผู้ชายพันธุ์ดี มันก็ต้องมีสีดำก่อน นี่ครับ เจ๊เจ๊ไปให้หมดเลย เจ๊แบบ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเหมือนไอ้เยี่ยมไง นี่ครับเจ๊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  ให้มันหมดแล้วก็ จากนั้นก็หาสีขาวมาครับ สีขาวอยู่ล่างสุด เอ้ยจุบ ไม่จุบไม่จุบ ลูกผู้ชายลูกตาสีอะไรครับ ผู้ชายพันธุ์ดีลูกตาสีอะไรวะเป็นลูกตาสีฟ้าแล้วกัน นี่ครับ แล้วก็ทำปาก เจ้าปากสีอะไรก็ได้ครับแต่ผมเอาปากสีขาวแล้วกันครับ อึ๊บ ปากสีขาวแล้วก็ลูกชายพันธุ์ดี ต้องมีสีทอง สีทองอยู่บนหัว นี่ครับนี่ นี่เลย ตึบตึบ ตึบเอ้ย แบบนี้แล้วก็แบบนี้เสีย ทำตัวทีตัวทีนี่ทำยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ที่ชอบครับ งั้นผมก็เอาแบบที่ผมชอบเลยแล้วกันครับ ตึบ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 นี่เลย แบบนี้เลย แล้วก็ลบขยายภาพออกมาแล้วก็ดึงนี่ขึ้นมาเลย ก็จากนั้นก็ทำที่หน้าอก หน้าอกรูปร่างมันก็จะเป็นสีดำใช่ไหมครับ ตึบเอาตึบนี่ทอกเข้าไปเลย เฮ้ยมันไม่ใช่สีนี่ นี่มันไม่ใช่สีดำรวดนี่ สีดำรวดนี่ ใส่ไว้ตรงนี้ก่อน ขยายภาพเข้าไปครับ แล้วก็ไปเอาสีทองมาอีกครับ ตรงนี้จะเป็นกาอะไรของลูกผู้ชาย เอ้ย กาแบบไหนวะ เออ นึกไม่ออกใส่ตัวที ลูกผู้ชายชอบตัวที ตึบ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  เอ๊ะใส่ตัวทีข้างนี้ ทางนี้แล้วก็ อยากทำเป็นลูกชายพันธุ์ดี ใส่เสื้อแขนสั้นก็ได้ครับ นี่เลย ตีตีตีนี่นี่นี่ นี่ skin แบบนี้เลย เออได้แล้ว ต้องใส่สีขาว เป็นขอบก็เป็นขอบ นี่ง่าย ก็ จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ ก็ขาครับต่อไปก็คือจุดขาครับ จะใส่ขาสั้นก็ได้ครับ ขาสั้นก็ต้อง ใส่สีดำหรือใส่อะไรก็ได้ ตามใจชอบนี่ใส่สีดำเลย มันดูมันเป็นชุดเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง นี่นี่ขีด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  ใส่แบบนี้เราไปเอาสีขาวมา สีขาวมาตบตบเว้ย เล็กเกินไปเว้ยตบยากตบแต่ง นี่ง่าย ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วก็ ขีดลงมาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันมันดูเหมือนกางเกงแล้วอ่ะ ตึบ อย่างนี้เลยก็ได้ โอ้ย เอาไหมเอาไหม สีดำมาอีกว่า ตึบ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  แล้วก็ไปเอาสีขาวมา สีขาวเอ้ยเลย นี่ครับแล้วก็มันก็ได้เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ ก็ผมก็ขอตัดคลิปไปแค่นี้แล้วกันครับ ขอแคปเอารูป ตึ๊บแคปเรียบร้อยแล้ว